น้ำซุปอร่อย นี่เอาน้ำจิ้มราดไปเหมือนทอดเลย ได้มาแล้วทุกคน อันนี้เป็นโอเอ๋วนะ นี่มันจะเป็นวุ้นๆอย่างนี้ อันนี้ชิ้นใหญ่มากเลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินภูเก็ตนะ กำลัง รอรถที่เช่าไว้อยู่นะคะ ทริปนี้นะเราจะมาเที่ยวภูเก็ตกัน เป็นเวลา 3 วัน 3 วัน 3 คืนหรือ 3 วัน 4 คืนเนี่ยแหละนะคะ ก็ประมาณ 3 วัน 4 คืน เดี๋ยวคลิปเนี้ยนะคะ เราจะไปเที่ยวแล้วก็ไปกินกัน ตะลุยกินเมืองภูเก็ตกัน คลิปนี้นะคะจะรวบรวมของกินนะคะ ทั้งหมดในภูเก็ตไว้ในคลิปนี้นะคะ ติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังยืนต่อคิวรอร้านโกเบนข้าวต้มแห้งซึ่งเป็นร้านที่1ที่เราจะมากินกันภายในวันนี้นะ ตอนนี้เวลา 19:43 น.เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้กินกี่โมงนะ ตอนนี้ต่อคิวกันค่ะ ตอนนี้เราได้โต๊ะแล้วนะคะ เป็นเวลาเดี๋ยวมาดูเวลากัน 19:58 น.ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะ ตอนนี้ก็คือระหว่างต่อแถวอ่ะเขาจะให้สั่งไว้ก่อน แล้วก็พอมีโต๊ะว่างปุ๊บก็มานั่งได้เลยนะคะ แล้วก็รอมาเสิร์ฟ ตอนนี้ระหว่างโต๊ะว่างนะคะ เราก็สั่งลูกชิ้นปลามา เด็ดไหมคะลูกชิ้นปลา ร้อน โอเค เดี๋ยวมาดูอาหารกันนะคะ ตอนนี้ที่เราสั่งไปเนี่ยข้าวต้มแห้ง อันนี้เป็นเมนูนะข้าวต้มแห้ง แล้วก็เป็นกระดูกสันหลังนะ แล้วก็หมูกรอบนะคะ เขาว่าเด็ดกันนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเด็ดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟค่ะ ทุกคนตอนนี้เราได้กันแล้วนะ อันนี้เราสั่งเป็นข้าวต้มแห้งพิเศษนะ ก็จะมีหมูกรอบ เขาว่าเด็ดกันนะหมูกรอบอันนี้ แล้วก็เครื่องในอันนี้เราใส่รวมเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นกระดูกสันหลังค่ะเหลือหมูกรอบ ยังไม่ได้มา เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าอร่อยไหม ข้าวมันจะมันๆนะ ตรงแนวข้าวมันไก่ ชิมน้ำซุปมั่ง น้ำซุปอร่อย อร่อย ถ้าคุ้มกับการมาต่อแถวหน่อยเนาะ นี่ทุกคนตอนนี้หมูกรอบมาแล้วนะ ที่เราสั่งต่างหาก อันนี้นะ หมูกรอบล้วนๆนะ จานนี้140 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเด็ดหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ สังเกตดูมันจะน้อยหน่อยเนาะ แล้วก็มาจิ้มกับน้ำจิ้มดำตรงนี้ ก็หวานๆโอเคเลยนะ มันน้อยใช้ได้ ร้านโกเบนจะหยุดทุกวันจันทร์นะ ใครมาวันจันทร์ก็จะไม่ได้กินนะคะ ร้านโกเบนเนี่ยได้ติดคูปองมิชลินเนี่ย3 ปีซ้อนเลยนะ มีป้ายอยู่ด้านนู้นนะคะ หมดเกลี้ยง ตอนนี้เราอยู่กันที่ซุปเปอร์ติ่มซำนะ อยู่แถวสนามบินนะคะ วันนี้เราเอารถมาเปลี่ยนก็เลยมาแวะแถวสนามบินนะ ตรงนี้ก็จะเป็นติ่มซำนะคะ น่าจะจานละ20ว่าประมาณ20บาทนะ ก็จะมีที่ให้เลือกนะคะ แล้วก็ให้เขานึ่งนะ เราก็จะมาเสิร์ฟบนโต๊ะแบบนี้นะ อันนี้ถ้าใครมาลงเครื่องมาเนี่ย สามารถมาแวะกินตรงนี้ได้เลย เขาจะปิดประมาณเที่ยงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ จะมีให้เลือกหลายทั้งของทอด แล้วก็ของนึ่ง ดีไหมคะ ร้อน ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดฉำฉานะ อยู่ในตัวเมืองภูเก็ตนะคะ เราก็จะมากินอาหารพื้นเมืองภูเก็ตกันที่นี่ ที่นี่ก็มีร้านดังๆนะคะ อยู่ทั้งหมด3ร้านด้วยกันที่มี ปอเปี๊ยะสดนะคะ แล้วก็มีหมี่หุ้น แล้วก็มีโอเอ๋ว เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะ ได้มาแล้วนะคะ อันนี้เป็น ปอเปี๊ยะสดนะ ก็อันนี้เป็นหมี่หุ้นนะคะ จะเสิร์ฟพร้อมน้ำซุปกระดูกหมู นี้ เหมือนหมี่ผัดซอสดำๆเนาะ ไม่มีเนื้อสัตว์นะ มีแต่หมี่ล้วนๆ แล้วกินกับน้ำซุปกระดูกหมู อันนี้เป็นปอเปี๊ยะสดนะคะ มีแคบหมูข้างในด้วยกากหมูข้างใน ดีดีน้ำจิ้มไม่เหมือนใครเลย ได้มาแล้วทุกคน อันนี้เป็นโอเอ๋วนะ ร้านเขาจะเรียงกันอยู่เลย นี่มันจะเป็นวุ้นๆอย่างนี้ อันนี้ชิ้นใหญ่มากเลย เห็นชัดเลยนะคะ นี่แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับถั่วแดงแบบนี้ อันนี้เรียกว่าโอเอ๋วนะ ชิ้นใหญ่มากทุกคนดู นี่ดูเลย มันดุยๆเนาะ ปอเปี๊ยะสดชิ้นละ15 บาทนะคะ หมี่หุ้นป้าฉางจี้ตาถ้วยละ30 บาทนะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังไปกินอาหารเย็น ซึ่งเป็นมื้อซีฟู้ดมื้อแรกของเราเลยตั้งแต่มาภูเก็ตนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดราไวย์นะ ที่หาดราไวย์เนี่ยก็จะมีตลาดอาหารทะเลสดนะคะ เราก็สามารถซื้อของสดเนี่ย แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นร้านนะคะ ที่เขาปรุงสำเร็จให้ก็จะคิดเป็นกิโลนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เป็นยังไงนะคะ ก็ไม่เคยมากินเหมือนกัน ครั้งนี้ครั้งแรก เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ อยู่ที่ท่าเทียบเรือนะ แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้ เลี้ยวไปทางซ้าย
จับไปนะพี่ ไป805คนไทยเหลือ350 บาทนะครับ
อยากกินอะไรน้องก๊อฟ เอาข้างนอกก็ได้ ข้างนอกไม่มีที่เหรอ ใช่จ้าตลาดมาแล้วนะคะ อันนี้ หอย นี่หอยนางรม กุ้งลายเสือ แล้วก็ปลา หอยนางรม แล้วก็หอยชักตีนนะได้แล้วสองอย่าง อร่อยไหม หวานฉ่ำ เราชิมกัน นี่ ไข่ สด อันนี้เป็น กุ้ง อบชีสนะกุ้งย่างชีส ดูทุกคนใส่ชีสแล้วยืดมาก นี่กุ้งคำโตโต แต่กินพิซซ่าซีฟู้ดอ่ะ เจอกันอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโอตาวบางเหนียวนะ อันนี้โอตาวก็คือคล้ายๆหอยทอดนั่นแหละ แต่เป็นอาหารพื้นเมืองของภูเก็ตนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ริมถนนเลย เป็นร้านริมถนนแบบ local local เลยนะ แต่ได้มิชลิน 3 ปีซ้อนเลยนะ 19 20 21 นะคะ เหมือนโกเบนเปี้ยเลย เดี๋ยวเรามาลองกันว่าจะเด็ดขนาดไหนนะ เดี๋ยวมาลองกันค่ะ นี่ได้แล้วนะคะทุกคน เราสั่งเป็นโอตาวซีฟู้ดนะ จานนี้ 70 บาท เราก็สามารถกินกับถั่วงอก กินเหมือนหอยทอดเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยหรือเปล่า นี่เอาน้ำจิ้มราดไป เหมือนหอยทอดเลย โอตาวเขาก็ใส่มันไปด้วย นี่เป็นซีฟู้ดปลาหมึก แล้วก็มีกากหมู มีมันมีกากหมูแบบนี้ มาลองชิมซิ อร่อย อร่อย กินกับถั่วงอก มันเผ็ดๆเนาะ จะออกเผ็ดๆก็หอยทอด มันเพราะว่ามันใส่เผือกเข้าไปด้วย จะเผ็ดนะ เผ็ดไหม จะเผ็ดนะทุกคน ถ้าใครไม่กินเผ็ดเนี่ย เราสั่งเขาบอกว่าไม่เผ็ดนะ ว่าโอตาวจริงๆมันจะออกเผ็ดๆ ผ่าน ผ่าน ทุกคน ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านหมอมูดงนะ ตอนนี้ก็คือเรามาช่วงเทศกาลเนาะ ก็เลยก็ต้องมีการจองคิวนะคะ คิวที่ 27 เดี๋ยวรอสั่งอาหารก่อนนะ แล้วก็รอโต๊ะว่างแล้วเดี๋ยวไปนั่งกันค่ะ ระหว่างรอนะคะ เขาก็จะมี มะม่วงน้ำปลาหวานให้กินด้วย เรามาชิมกันดิ นี่ มะม่วงเบาด้วยน้องก๊อฟ เด็ดค่ะ
Okay.
นี่เราได้มาแล้วนะ อันนี้เป็นยำสาหร่ายนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย อีกอันหนึ่งก็เป็นอันนี้ที่ได้มิชลินนะคะ เป็นปลา น่าจะเป็นปลาทูนะ แล้วก็ยัดไส้ ข้างในน่าจะเป็นพริกแกงนะคะ ได้มา2อย่างแล้ว นี่ แบบนี้ อันนี้คล้ายพริกแกงนะ ข้างในที่ยัดมา ไข่ห่อหมก เลยเหนียวผัดไข่ นี่ อันนี้ได้แล้วนะ อันนี้เรียกว่าลำเพงต้มส้ม นี่นะ มันน่าจะเป็นใบลำเพงนะ อย่างสุดท้ายแหละนะคะ ขอตัวกินก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไอติมทอดนะครีมทรงเครื่องนะคะ หรือว่าไอติมทอดสุชาตินั่นเอง ร้านนี้ก็จะมีไอติมทอดแล้วก็ไอติมทรงเครื่องนะคะขาย อันนี้ก็จะเป็นไอติมทรงเครื่องนะ เราจะเลือกไอติมได้2ลูกแล้วก็เครื่องได้3อย่างนะคะ อันนี้เป็นไอติมทรงเครื่อง เดี๋ยวรอไอติมทอดมาก่อนนะ ได้มาแล้วไอติมทอดวานิลา กับช็อกโกแลต ได้มาแล้วนะไอติมทอด ข้างนอกก็จะเป็นขนมปังนะ ข้างในเป็นไอติม ห่อขนมปังห่อไอติมอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อย เด็ดอยู่นะ ดีไหม ร้านเปิด 11 โมงนะ แล้วก็ปิด 3 ทุ่มนะคะ นี่เป็นเมนู